สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับพลอยอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราห่างหายไปนานนานเนิ่นนานแสนนานนะคะ วันนี้เราก็จะกลับมาตามคำเรียกร้องของใคร ไม่รู้อีกแล้ว เรียกร้องตลอดเลยกลับมาทีไรต้องแบบว่ามีคนเรียกร้อง แต่ไม่รู้ว่าใคร อ่ะวันนี้นะคะพลอยก็จะมาเล่นเกม Prop and Seek ยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องพลอยพลอยคนสวยด้วยนะครับ อ่ะมาพลอยเข้ามาเลย ยินดีต้อนรับน้องพลอยพลอยเข้าสู่โรงงานนรกนะครับผมในวันนี้ <laughs> โอเคอันนี้มันจะเป็นโหมดซ่อนแอบจริงๆอ่ะคนมันจะเล่นกันเยอะใน
เอาจริงๆ
map หนึ่งก็มีประมาณ6คนถึง10คนหรือ20คนว่ากันไป แต่วันนี้เราจะมาเล่นกันแบบ
อ่าฮะ
1-1 นะ ใครแอบใครหาก็ว่ากันไป
อ่า
โอเคไหมวิธีการแอบก็คือเราก็จะได้เป็นของสุ่มๆมั่วๆนี่แหละ แต่ว่าถ้าได้เป็นคนหาเนี่ย เราก็จะต้องใช้อุปกรณ์ในการหาอย่างเช่นอาวุธไม่ว่าจะเป็นมีดเป็นปืนในการทำ damage ใส่สิ่งของ ถ้าเลือดเราลดแสดงว่าสิ่งของนั้นไม่ใช่ แต่ถ้าเลือดเราไม่ลดแสดงว่าไอ้นั่นแหละนะมีความเนียนมีความเนียน
อ่ะ
เข้าใจกติกาแล้วใช่ไหม7 6 5 4 3 2 1 มาโอ้โห
เดี๋ยว
มาถึงนะผมก็แอบก่อนแล้วครับน้องๆ
อะไรอ่ะ
โอ้โหพลอยพี่บอกเลยพลอยหาใช่ไหมล่ะ
ใช่พลอยเป็น hunter
พี่บอกเลยนะ หาให้ตายก็หาไม่เจอ
คือจริงๆป่ะคือพลอยยังไม่เคยเล่นเกมนี้เลย
ล็อกแล้วมี ไป
พี่จ่าหนู
หา
พี่จ่า พี่ เป็นอะไรก็ได้เหรอ
เป็นอะไรก็ได้แค่มีเธอเป็นวงแหวนรอบๆดาวเสาร์เป็นยูนิคอร์นก็ต้องมีเขาพี่แนะนำให้ใช้ปืนพกนะหรือไม่ก็มีดมันจะเลือดลดน้อย
อุ้ยไม่ได้ อีถังแก๊สปะวะไม่
ไม่ใช่หรอก
พี่จ่าคือไม่ใช่อีก เฮ้ยเขาขำแถวนี้ว่ะมัน
อุ้ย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 
ไม่ใช่ พี่จ่าอยู่ไหนอะ
อุ้ยอุ้ย พลอยไปไกลเกิน move on ได้แล้วจากตรงนั้นน่ะ เฮ้ยโอ้โห
เอ้า
อีก9 วิพี่จะเปลี่ยนพี่จะเปลี่ยน พี่จะเปลี่ยนของ
3, 2, 1.
เปลี่ยนของเปลี่ยนของเปลี่ยนเรียบร้อยก็คือว่ามันจะให้เราเล่นประมาณ2 นาที1 นาทีมั้งแล้วมันก็จะเปลี่ยน1 นาทีครึ่งอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้คือพี่เปลี่ยนของละไม่ใช่สิ่งเดิมละพลอยก็ลองจำดูว่าอะไรที่มันแบบเอ๊ะไม่เหมือนเดิมนะเดินผ่านอะไรมาแล้วมันแบบไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ย
จำไม่ได้เลยเอาจริงๆ
เดี๋ยวประมาณสัก20 วิสุดท้ายเนี่ยมันจะเหมือนกับประมาณว่าเรายิงได้ทุกอย่างเลยอะแล้วเลือดไม่ลดแล้วเราก็จะวิ่งเร็วด้วย
ใครวะเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เจอ แล้ว
พลอยใจเย็นพลอยใจเย็นพลอย
พี่จ่าอยู่ไหนอะเอาอะไรอะขี้โกงมากเลยอะ
หาพี่ไม่เจอหรอก
พี่จ่า
หาพี่ไม่เจอหรอกหาพี่ไม่เจอหรอก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้าไม่ใช่เหรอ
อุ้ย มันเปลี่ยนของไม่ได้พลอยพี่จะเป็นของอันเดิมใช่
จริงเหรอจริงเหรอ
จริงจริงใช่จริงแต่พี่อะหาที่แอบใหม่แล้วพลอยพี่หาที่แอบใหม่แล้ว
จริง แปลว่าอะไรอะ
ยิงมั่วได้เลยยิงมั่วได้เลยยิงมั่วได้เลยเออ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  แกงนอนนะ
พี่จ่าอยู่ไหนเนี่ยโอ๊ย
พลอย พลอย พลอยพี่อยู่นี่พลอยพี่อยู่นี่พลอยเห็นไหม
ไม่เห็นอ่ะ
พลอยเห็นพี่ไหม ข้างหลังข้างหลัง
พี่จ่า
ข้างหลัง
พี่จ่า อะไรอ่ะ อะไรวะ
เปลี่ยนแล้วคราวนี้เปลี่ยนแล้ว
เหล็กอะไรเนี่ย
พลอยก็มันจะเหมือนกับสุ่มของให้เราอ่ะเป็นอ่ะว่าเราจะเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ย
พี่จ่าหนูขึ้นไม่ได้อ่ะ
ขึ้นอะไร ขึ้นไปข้างบนเหรอ
เออ
อ้าวอย่างนี้พี่ก็รู้สิว่าพลอยอยู่ข้างบนนะ
ไม่พี่จ่าแบบมันขึ้นไม่ได้
กดล็อก กดที่ขวานะจะล็อก
ทุเรศบอกเลย
มันจะล็อกเฮ้ย พลอย
พี่จ่ามันน่าเกลียดมาก
ว่าไง มันน่าเกลียดมากเลยเหรอ
ถ้าสมมติหนูได้เปลี่ยนอ่ะมันเปลี่ยนยังไงถามไว้ก่อน
เหมือนสุ่มตอนต้นเกมนั่นแหละเฮ้ยพลอยเป็นไรงะ
ไม่เอารับไม่ได้
พลอยรับไม่ได้กับตัวเองเหรอ
รับไม่ได้กับในสถานการณ์นี้
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
พี่จ๋า เออ เออเพลงอะไรอ่ะ
เพื่อนอะไรบอกฝันดีก่อนนอนเพื่อนอะไรดมหัวเราบอกหอมอย่างนี้ได้ปะ
ไม่ได้
วันนี้ฝนตก
ไหลลงนี่นะตา
ไหล ลงที่หน้าต่าง
พี่จ๋า
บ้าน
พี่จ๋าพี่จ๋า
สองเราอย่าง
พี่จ๋าออกไปหันหลังก่อน พี่จ๋า
ลาก่อน
พี่จ๋ารู้แล้วแต่มันเปลี่ยนต่อหน้าต่อตาเลยอ่ะ
พลอยคนเราอ่ะมันต้องมี IQ ต้องมีพูดถึงกันนะ5 4 3 2 1จัดไปคุณพลอยโชว์เลยคุณพลอยเอ้ยอะไรมันดิ้นดิ้นอะไรมันดิ้นดิ้น
พี่จ๋า
เฮ้ยทำไมมันวิ่งทำไมมันวิ่งทำไมมันดีดกัก
เอาไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอเนี่ยอ๊ะ
เฮ้ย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 โอ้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 จุกจุกจุก
พี่จ๋า พี่จ๋า เข้าใจหรือยัง
โอเค
20.
พลอยได้เป็นอะไร
พี่จ่าหนูยอมนะ
6, 5.
<laughs>
Catch me if you can หนูถามจริงเหรอ
เดินมาหันซ้ายปุ๊บเจอเลย
หนูไม่สามารถ
อย่างภาษาเกาหลีนี่พลอยได้ปะ
ได้
อย่างคำว่าพี่ชาย
ออปปะ
มือถือ
ออปโป
ไก่
อบโอ่ง
กุ้ง
อบวุ้นเส้นยา
ตายไปเลย
พี่จ่า
โอ้โห พลอย พี่บอกเลยว่าตาเนี้ยพลอยลำบากแล้ว
จริงเหรอ
จริงๆ ใช่
Let's go
Let's go
ไม่ใช่นี่หรอ
อุ้ย อุ้ย
ไม่ใช่
ตอนนี้คุณพลอยนะครับผมได้เดินไปทั่วโกดังนะฮะเพื่อที่จะหา
ขี้โก งอ่ะ
สิ่งแปลกปลอมนะครับว่าสิ่งแปลกปลอมที่ว่านั้นคือสิ่งใดนะครับ เธอพยายามที่จะฟันเสาแล้วก็ตอนนี้ฟันคอนเทนเนอร์แล้วครับซ้ายออกไปอีกหน่อยนะฮะฟันชั้นแล้วครับ2ชั้นแล้วเธอทำยังไงครับตอนนี้หันขวาว่าฟันกากบาททีหนึ่งครับ
เออ
6,
มันคืออะไรกันนะคุณพลอยพลอยคนสวยก็ไม่ได้
อยู่ไหนอ่ะ
2,
เช็คนะครับช็อตนี้
ใช่หรอ ก็ไม่ใช่
ชิบหาย
อะไรอ่ะ
ไม่มีไร
อะไรอ่ะ ร้องเพลงให้ฟังก่อน
อะไรนะพลอยว่าไงนะ
ร้องเพลงให้ฟังหน่อย
<coughs> อ้าวตอนนี้ มีคนคิดถึง อยู่ อ้าวตอนนี้มีคนพลัำพลาอยู่ เธอจะสบายดีเฮ้ยเห็นเขาบอกเขาจะ featuring กับพลอยๆนะเพลงนี้นะ
เอาจริงเหรอ
ซิงเกิลนี้นะ
ใช่ไหม
ใช่แต่เพลงอัดไปประมาณปีที่แล้วนะนี่ก็6 เดือนเรียบร้อยแล้วก็เขายังไม่ได้ส่งซิงเกิลกลับมา
พูดมากนักนะ ตุงตุกตีตีกระตุงตุกตีตีกระตุงตุกตีตุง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 ตีกระตีตีกระตุงกระตีตีกระตุงตุกตีตีกระตุง ตุงตุตีตีกระตุงตุตีตีกระตุงกระติงตุงติง
เฮ้ย เพลงอะไรวะ ฟอยดำเดมเดนในซอยนี้ได้รำจีได้ซอยสองได้จำจำอันในซอยบีชีวิตลีเจมามอยเจไปแต่ความจี
ตึง
จะไปเดินแยกทางไปทุกบัญชีฟิลมาทำชา
ทำไมเพลงมัน
โอ้
ทำไมเพลงมัน
เฮ้ยพลอยอันนี้พี่หาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย
จริงเหรอ
เอาแล้วไหน
เอาแล้ว <laughs>
สังเกต สังเกต
สั่งไก่
สังเกต
หนูถามจริงเถอะพี่
สังเกตไหนวะมันเปลี่ยนจากวะ พลอยเปลี่ยนจาก วันนี้ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง ไหนลองเพลงให้ฟังหน่อย
ไม่อะไรอ่ะ
เอาเพลงไหมอ่ะเพลงที่พลอยๆเขาจะ featuring กับสตีฟล็อกแปดอ่ะ
เตางอย
เต่างอยเต่างอย เต่างอย
ทำไมหนูชอบได้กันศาสตร์วะ
Five, four,
อ่า
two,
2
เอ้ย
1
รีบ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  เล่นเถอะว่ะ
let's go
พรุ่งนี้อ่ะจะหาเจอเอาจริงๆ อะไร หาไม่เจอหรอกพี่อ่ะเล็กป่ะ อยู่ในแอบอยู่ในซอกมุม ไม่บอกใคร บอกตามตรง
อยู่ไหนนะพี่จ่าอยู่ไหนนะเนี่ย
เต่างอยขอพี่
ฮะ
ขอร้องเถอะอย่าให้พี่ทรมานเลย เต่างอย
พี่จ่าออก ขังกูทำไม ปล่อยฉัน
ไปแอบมุมไปแอบมุมปิดตาพี่ขอ
โอเคโอเคโอเค ปิดตาปิดตา
โอกาสพี่
โอเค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 
อ่ะหาได้ โอ้โห easy easy บอกเลย
easy เลยเหรอ
easy เลยรอบเนี้ย
พี่จ่าเงียบเลยนะ
ของพี่อ่ะเป็นเหล็กพี่บอกให้เลยนะว่าพี่เป็นเหล็ก
อีนี่อะดิ อ้าวก็ไม่ใช่
สี่เหลี่ยม มีตาราง
อะไรอ่ะยิงได้หมดเลยปะ
ยิงได้หมดเลยมีตารางเฮ้ย เฮ้ย เอาจริงดิ เฮ้ย เอา
เมื่อกี้ยังไม่เห็นเลยว่าพี่จ่าเป็นอะไร
พลอยเขาเงียบอย่างเงี้ยแสดงว่าเขาไม่ใช่แบบของใหญ่แน่นอนเขาอาจจะเป็นของเล็กๆกระจิ๋วหลิวจิ๊บจ้อยอะไรเงี้ย
ทั้งวันก็หาไม่เจอ
ให้เวลาเลย เอ้ย ฮัลโหลคนฝั่งนู้นได้ยินไหม เออว่าไงเห็นพลอยๆอยู่แถวนี้หรือเปล่า อ๋อไม่เห็นไม่เห็นไปที่อื่นทางอื่น โอเคโอเค เอางี้ในเมื่อที่ผ่านมาตาที่แล้วพลอยให้โอกาสพี่เดี๋ยวคราวนี้พี่ให้โอกาสพลอยบ้าง
พี่จ่าหันเข้ากำแพงเลย
ไม่มีโกงมองเข้ากำแพงนะ
อืม
เป็นไงหาได้ยัง
ดี
ดีโอเค
อย่าเพิ่ง
เอาก็บอกดี ว่าแต่ เชิงเทียนก็สวยดีเหมือนกันนะ
พี่จ่า
โอ้ยชุบ
อะจะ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 
เล็ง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 แล้ว อุ้ย
ทุกคน Help me
โอเคครับก็ จบกันไปนะฮะเดี๋ยวเรามาดูสกอร์กันนะครับ โอโนชยามะครับผม
โอ้ อะไรกันนี่ เอ๊ะที่สอง
เย้
พี่จ่าน่าเกลียดมากเลยอ่ะดูหนูสุ่มได้แต่ละอย่างนี่
<laughs>
ขอบคุณนะคะที่ดูกันจนจบนะคะอย่าลืมฝากกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดไลค์คลิปกันเยอะๆด้วยนะฝากกดแชร์ด้วยค่ะบ๊ายบาย